โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับพี่รงค์สอนmixเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พี่รงก็ว่างพอที่จะพาทุกคนมาล้วงลึกในส่วนของปลั๊กอินนะครับ ซึ่งมันมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งปลั๊กอินในวันนี้ก็คือในส่วนของ CLA Vocals นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลั๊กอินตัวนี้มีความลับยังไงบ้างนะครับ เอาละไปชมกันเลย มาที่หน้าปลั๊กอินครับ นี่เลยนะครับ สิ่งแรกที่พี่จะทำเลยนะครับ ก็คือพี่รงจะเอา output นั้นลงมาก่อนนะครับ ปรับทุกอย่างให้ flat ก่อนนะ ปรับทุกอย่างให้ flat ก่อน เสร็จแล้วเนี่ยดันสิ่งนี้ขึ้นไปให้สุดครับ เรามาฟังเสียงร้องก่อนครับ
I chase the shadows of this truck on humid highways. The morning sun behind me bows in ever westward glow. The many rows of corn blur on the downside of the blue hill. I think it's always been this way, and I guess it always will.
โอเค เดี๋ยวพี่รงจะลองเปิดดูครับ
I chase the shadows of this
สิ่งแรกที่พี่รงจะทำก็คือหนึ่งพี่รงจะพยายามเพิ่มเกณฑ์ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นสีแดงนะครับ
I chase
แล้วเราจะหาจุดที่มันดังดูครับ
I'm going far away.
ตรงนี้จะมีสีแดงนะครับ พี่รงจะดันให้มันเป็นสีแดงให้ได้นะครับ เดี๋ยวพี่รงจะลองดันวอลลุ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับเอาแค่มันพอไม่พีคพอนะครับทุกคน
Far away. I'm going far, I'm going far away. I'm going far away.
พี่รงจะให้มันอยู่ประมาณสัก-6นะครับ โดยพี่รงจะดันสุดเลยนะครับตรงนี้
And the pace, I'm going far away.
สาเหตุที่พี่รงใช้ saturation ตรงนี้นะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเจ้าตัวของCLA Vocal เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันแอบมี saturation นะครับ แอบมี saturation จริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่ามันมี saturation ยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่รงจะลองเทสด้วยการใช้ tone oscillator ขึ้นนะครับพี่รงจะใช้ analyzer ในการปรับมันนะ เวลาที่พี่รงเอาในส่วนของ input ตัวนี้ลงนะครับ ทุกคนจะสังเกตเลยว่า harmonic นะครับ มันน้อยลงนะครับเดี๋ยวพี่ลงใช้ความถี่ต่ำๆนะลองดูครับ ประมาณนี้เนาะเมื่อพี่ลงดันขึ้นครับ มันเริ่มเป็นสีแดงปุ๊บมันจะเริ่มมี harmonic แล้วครับ ได้ยินไหมครับไปเรื่อยๆครับ พี่รงก็เลยใช้หลักการนี้นะครับในการ เอามาใช้เป็นในส่วนของ saturation กับเสียงร้องด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริคไปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือดันให้มันเกิด saturation ก่อนแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นนะครับ โอเค ลองดูเนาะ
Going far away.
นะครับ เสียงร้องดังเบาพี่รงค่อยมาปรับที่ fader เอานะครับ
And the pace.
ตรงนี้แดงได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้พยายามอย่าให้มันแดงนะครับ
And the pace. I'm going far away.
จะสังเกตว่าร้องมันมีความนิ่งมากขึ้นนะครับ
I saw this easy river flow last time in winter. Oh, but this morning burns a Memphis summer glow. I'm coming back across, I always notice subtle graces. And the Mississippi River sets the tempo and the pace. I'm going far away.
ลองดูประโยคตรงนี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตว่าปกติถ้าเราไม่ใส่นะครับคำก็จะมี เสียงดังขึ้นนะครับ
And the pace. I'm going far.
นะครับ สังเกตตรงนี้ไปพีคเลยเห็นไหมครับ แต่เมื่อเราใส่ในส่วนของ saturation ดักไว้นะครับ ตัวนี้มันก็จะ
Going
ไม่ clipping นะครับ
far away.
นะครับแล้วร้องก็อยู่ในเพดานที่พอดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วย compress ไปด้วยในตัวนะครับ จากนั้นนะครับ สิ่งที่พี่จะทำนะครับก็คือ ค่อยมาดูในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆกันนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน base นะก็จะมี 3 ตัวนะครับ ในส่วนของ sub นะครับ เดี๋ยวพี่ลองขยายนิดนึงเนาะ ในส่วนของ sub ในส่วนของ lower ในส่วนของ upper นะครับ อันนี้เราลองมาดูกันครับว่าตัวนี้มันมีความหมายยังไงนะครับพี่จะเลือกในส่วนของ spectrogram ขึ้นมาดู นี่เราจะเห็นเลยนะครับ ว่าตอนที่เรายังไม่ใส่นะครับ กับตอนที่เราใส่นั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับปลั๊กอินบ้างนะทุกคน ขยายหน่อยขยายหน่อย โอเค เมื่อพี่รงค์ปิดนะครับ จะสังเกตว่าความถี่ต่ำตรงนี้นะครับ ก็เท่าเดิมนะครับ พอพี่รงค์เปิดความถี่ต่ำ มันจะถูกสกู๊ปลงนิดนึง เหมือนอารมณ์แบบ low cut เห็นไหมครับ นี่แหว่งไปแล้วหน่อยหนึ่ง นะครับแต่ความถี่อยู่ประมาณสัก 30 35 แถวๆนี้นะครับมันจะถูก cut ไปเลยโดยอัตโนมัตินะครับ ยิ่งเรา ลดมันลงครับ มันจะยิ่ง curve น้อยลง นี่เห็นไหมประมาณนี้ ก็จะเริ่มน้อยลงจากที่แรกมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันจะเริ่มน้อยลง มันทำให้เราเห็น shape ของมันนะครับ ถ้าเรา boost ขึ้นก็ในทิศทางตรงกันข้ามครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ขณะเดียวกันก็จะมี low cut ด้วย นี่เห็นไหมครับ ต่อไปถ้าเป็น lower ครับ lower ก็จะขยับความถี่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ในช่วงความถี่ mid low นะครับ แน่นอนครับในจังหวะที่เราดันขึ้นหรือลดลงให้เราสังเกต ความเป็น mirror effect ของมันตรงนี้นะครับ พอพี่รงเอาขึ้นทางฝั่งนี้มันก็จะลดลงด้วยนะครับ ลองดูเนาะฟืบเห็นไหมครับ มันมีการ balance ด้านซ้ายและด้านขวาเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป upper ครับ นี่ ถ้าเราดันขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ความถี่ต่ำถ้าเราดันลงก็จะประมาณนี้ พอเราเห็นในเรื่องของ waveform แล้วเนี่ยนะครับ เราจะได้ใช้เครื่องมือถูกเนาะ ต่อไปในส่วนของเสียงแหลมหรือ treble ก็เหมือนกันครับ พี่ลองเพิ่มในส่วนของ bright bright นะครับ จะเพิ่มความถี่ในช่วง6K นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาเป็นลักษณะ Q กว้างๆนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเรา cut มันนะครับ มันก็จะเป็นหลุมแบบนี้ที่ 6K ด้วยเหมือนกัน ในขณะเดียวกันนะครับ พอเราใช้คำว่า top นะครับ มันก็จะ boost Q กว้างในส่วนของความถี่ประมาณสักแถว 8K นะ พี่รงคิดว่านะนี่ประมาณ 8K ตรงนี้เนาะนะครับ 8K ในส่วนของ top จากนั้นในส่วนของ roof นะครับ roof ก็เหมือนกันนะครับ สังเกตไหมครับ นี่ น่าจะประมาณแถว 10K ขึ้นไปนะครับทุกคนนะครับ แต่เสียง high เขาอ่ะก็ไม่ได้แบบพุ่งโด่งไปเลยเหมือนเรายก shelf นะครับ มันจะมีการลดลงด้วยเห็นไหมครับทุกคน การลดลงด้วยถ้าเราเห็นภาพมันนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ปลั๊กอินได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับ แล้วก็กล้าใช้นะครับ แล้วก็ใช้ได้แบบมั่นใจด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันคืออะไรนะอะไรเงี้ยนะครับ ทุกคนนะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อมาในส่วนของ compress นะครับ compressor นะครับ ตรงนี้ push นะครับ เวลาพี่รงกด push สังเกตมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะลดความดังลงนะ ปึ้งนะครับ ให้ทุกคนสังเกตที่เสียง high ครับ เวลาที่พี่รงนะครับ กด push ปุ๊บ ก็มีการลด high นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ แต่พอพี่รงกดเป็นคำว่า spank high จะยิ่งลดลงครับ นี่แถว 10K มันจะลดลงเลยนะทุกคน 10K เปล่าวะใช่ครับ ประมาณ 10K มันจะเริ่ม drop ลง เป็นเหมือนอารมณ์แบบ high cut ลงมานะครับ แต่ถ้าเป็น wall นะครับ wall ก็จะกลับไปที่เดิมนะครับ พี่รงสันนิษฐานว่านะครับ push เนี่ยนะครับ น่าจะเป็น compressor นะครับ ประมาณ ให้เรานึกถึง 1176 ครับ เดี๋ยวพี่ลงใช้ดู 1176 นะ CLA 76 ตัวนี้นะครับ push นะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณ ratio 4 ต่อ 1 นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของ spank นะครับ spank ก็จะอารมณ์ประมาณ ratio 8 ต่อ 1 นะครับ ส่วน wall เนี่ย พี่รงสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นในส่วนของL1 นะครับ ตัวนี้ L1 limiter ซึ่ง CLA เขาชอบใช้นะครับ wall ตัวนี้น่าจะหมายถึงbrick wall limiter นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เอาไว้แบบยกระดับเสียงให้มันมีความดังขึ้นนะครับ แต่ว่าโทนไม่เปลี่ยนนะครับ แต่สังเกตว่าโทนจะเปลี่ยนนะครับในส่วนของ push นิดนึง แล้วก็ spank นิดนึงเห็นไหมครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงของโทนเนาะ โอเค ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของreverb นะครับ ก็จะมีในส่วนของ room นะครับ ส่วนของ plate แล้วก็ในส่วนของ hall นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงมันทีหลังเนาะ โอเค ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ delay นะครับ delay ก็จะมีในส่วนของ slap นะครับ slap back แล้วก็ในส่วนของ egg dot นะครับ แล้วก็ในส่วนของ แล้วก็อีกส่วนก็เป็นในส่วนของ quarter นะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ pitch ก็จะประกอบไปด้วย stereo wide แล้วก็ spreader นะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง mix เสียงร้องกันนะครับ ด้วยการใช้CLA Vocal กันปั๊มไป พี่รงจะเริ่มจากการใส่ saturation ครับ
Flow last time in winter. Oh, but this morning burns a Memphis summer glow. I'm coming back across, I always notice subtle graces. And the Mississippi River sets the tempo and the pace. I'm going far away. I'm going far.
ให้ทุกคนฟังในส่วนของ mid low ให้ดีๆนะครับ ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าเสียงร้องมันมี mid low แบบบุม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 มากเกินไปเนี่ยนะครับ พี่รงก็จะดึงมันลงนะครับ
I saw this easy river flow last time in winter. Oh, but this morning burns a Memphis summer glow. I'm coming back across, I always notice subtle graces.
ลงจะใช้ประมาณนี้ครับ จากนั้นพี่รงจะใช้ในส่วนของการ boost ที่ roof นะครับตั้งแต่ 10K ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะเพิ่มย่านความถี่สูงให้กับเสียงร้องนะครับ
I saw this easy river flow last time in winter. Oh, but this morning burns a Memphis summer glow.
I'm coming back across, I always notice subtle graces, and the Mississippi River sets the tempo and the pace.
สักนิดหนึ่ง จากนั้นพี่รงจะใส่ในส่วนของคอมเพรสเซอร์เพลงนี้ออกแนวแบบฟังแบบ easy easy นะครับ ฉะนั้นพี่รงจะไม่ compress มากนะครับ
I saw this easy river flow last time in winter. Oh, but this morning burns a Memphis summer glow. I'm coming back across, I always notice subtle graces, and the Mississippi River sets the tempo and the pace. I'm going far away.
พี่รงจะฟังความแตกต่างระหว่างตรงนี้นะครับ ก็คือพี่รงจะมองว่า เอ๊ะ เวลาที่เรา compress นะครับ ระหว่างช่วงที่เบาที่สุดกับช่วงที่ดังที่สุดเนี่ย ตรงนี้ compress มันทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า
River sets the tempo and the pace. I'm going far away.
นะครับ ตรง far away ตรงนี้นะครับ พี่รงจะลองลดลงครับ
Far away.
ให้มันมี dynamic อยู่บ้างนะครับ
Pace. I'm going far away. I'm going
จากนั้นเราค่อยมาดันในส่วนของ output ขึ้นครับ
pace. I'm going far away. I'm going far away. Oh, I'm going far away. It's always good to get away, but better still to come back home.
โอเค พี่รงจะลองเช็ค matching gain ครับ
Better still to come back home, back home to blue. But better still to come back home.
กับท่อนที่ดังที่สุดครับ
Far away,
ประมาณนี้
far away.
นะครับ ให้เราค่อยๆฟังคอมเพรสเซอร์แล้วก็ balance ในส่วนของ output ตรงนี้ให้ดีๆนะครับทุกคน
Far away. I'm going far away. Oh, I'm going far away. It's always good to get away, but better still.
คราวนี้ให้จินตนาการในส่วนของว่าตอนนี้เสียงร้องมันอยู่ที่ไหนนะครับ พี่รงก็จะใส่เสียง room สักหน่อยนะครับ
Far away. I'm going far Far away.
นะครับใส่เสียง room เข้าไปลองฟังเสียง plate ดูครับ
Far away.
จะดูกว้างขึ้นนะครับ Chamber ครับ
Far away.
จะมีในเรื่องของความกว้างแล้วก็ในเรื่องของความสูงนะครับ
Far away.
ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับจินตนาการเอาเนาะพี่ลองจะใส่แบบไทตัวนี้นะครับ
Far away. I'm going far
พี่ลองจะลองใส่ในส่วนของ slap เข้าไปหน่อย
away. I'm going far away.
นะครับจะมีเสียงตามนิดนึงนะครับในเสียงร้องเรานะ
Far away. I'm going
ถ้าเป็นเอกนะครับก็จะประมาณแบบนี้ครับ
far away. I'm going far
ถ้าเป็น quarter ก็จะประมาณนี้ครับ
away.
จะเสียงตามเป็นคำๆนะครับแล้วเวเวประมาณนี้ พี่ลองจะใช้เป็น slap แล้วกันครับฟังดู ทำให้เสียงร้องดูแบบ push มาอยู่ข้างหน้ามากขึ้นด้วยครับ
Far away.
ต่อไปในส่วนของ stereo นะครับตรงนี้พี่รงจะบอก trick นะครับตรงนี้พี่รงจะทำ automation ไว้นะครับจะใส่เฉพาะ ในท่อนฮุกเท่านั้นนะครับท่อนร้องปกติพี่รงก็จะไม่ใส่นะครับ
Chase the shadows of this truck on humid highways.
จะสังเกตว่าพอเรากดสเตอริโอแล้วเสียงร้องจะมีความกว้างมากขึ้นนะครับ แต่ wide ก็จะกว้างเข้าไปอีกครับ
Chase the shadows of this truck on
spreader นะครับก็จะกว้างไปอีกครับ
Chase the shadows of this truck on humid highways.
นะครับเราชอบเอกลักษณ์แบบไหนนะครับเราก็จัดการแบบนั้นนะครับตรงนี้พี่รงจะใช้ในส่วนของสเตอริโอเฉพาะในท่อนของ ท่อนฮุกเท่านั้นนะครับซึ่งพี่รงก็จะเขียน automation เอานะครับพี่รงก็จะเลือกในส่วนของpitch นะครับเลือกในส่วนของ pitch นะ มาถึงท่อนตรงนี้ครับเราก็เลือก automation มันครับเฉพาะท่อนนี้ครับ ปึ๊บ เราก็เลือก pitch ครับ พี่รงก็ตรงนี้ให้มันเบาลงนะครับ สังเกตครับ
Chase the shadows of this truck on humid highways.
มาถึงตรงนี้ท่อนฮุก
I saw this easy river flow last time in winter. Oh, but this morning burns a Memphis
ให้เราฟังเวลาอยู่ใน mix ครับ
flow last time in winter. Oh, but this morning burns a Memphis summer glow. Sun behind me bows in ever westward
นะครับท่อนธรรมดาพี่รงก็จะดึงนะครับ pitch มาลงมา
glow.
The many rows of corn blur on.
พอถึงท่อนฮุกพี่รงก็จะใส่ให้มันกว้างขึ้น
I saw this easy river flow last time in winter.
มากน้อยตรงนี้เราก็ปรับเอาครับ ปรับเอาได้เนาะเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างทุกคนนะครับ ในส่วนของปลั๊กอินที่ชื่อว่า CLA Vocal นะครับก็ลองปรับ ตามพี่รงได้นะครับหรือจะเพิ่มเติมแต่งในส่วนที่ตัวเองชอบก็ได้นะครับ มีความสุขมากๆกับการใช้ปลั๊กอินนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้รู้ก่อนใครโอเคเจอกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้พี่รงไปก่อนบ๊ายบาย